เขาอ่านแล้วไม่ตอบ ส่งข้อความไปหลายวันแล้ว ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย หรือไม่เปิดอ่านเลย สิ่งที่เราต้องทำคือย้ายโฟกัสค่ะ ย้ายโฟกัสเลย ย้ายไปคิดเรื่องอื่น ไปทำเรื่องอื่น ไปสนใจเรื่องอื่น เรามีหน้าที่อะไรเราก็ไปทำหน้าที่ของเรา มัน basic มากเลยนะ มันง่ายๆอย่างนี้เลย เรามีกิจกรรมอะไร เรามีงานอะไร เราก็ไปทำงานของเรา เราดึงพลังชีวิตของเรากลับคืนมา เซนพูดเรื่องนี้ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ให้คุณค่าหรือไม่ได้ให้ความสำคัญ ในการที่เขาอยากจะ priority เราหรือว่าเขาจะอยากสื่อสารสนทนากับเรา ดึงพลังของเรากลับคืนมาค่ะ ถ้าเรารู้สึกหงุดหงิด เรารู้สึกแบบสงสัย รู้สึกนอยจังเลยเขาไม่ตอบเลยเงี้ย เราก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเขาไม่อยากตอบเรา เลิกเป็นคนที่แบบพิมพ์แชทหนักขวา หนักไปทางขวา ส่งข้อความถามสงสัยทำไมไม่ตอบ ยิ่งพิมพ์ไปแบบนั้น ยิ่งส่งข้อความรัวๆๆมันยิ่งเป็น energy ที่ค่อนข้าง negative อะเวลาที่เราแบบสงสัยว่าทำไมเขาไม่ตอบ เขาไปทำอะไรหรือเปล่า โน่นนี่นั่น อยากรู้เหตุผล อยากหาเหตุผลเพื่อมาแบบทำความเข้าใจตัวเราอะค่ะ energy ในตัวเรามันไม่ flow นะ มันจะอยู่แบบทุกข์ๆอะมันจะสงสัยด้วยความทุกข์ มันจะรู้สึกนอย พอเราส่งข้อความไปรัวๆ ความนอยของเรา energy ลบๆในตัวเรา มันก็จะส่งไปหาเขาด้วย มันจะเกิดอะไรขึ้นทีเนี้ย มันก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากูไม่อยากตอบอะมันเป็นการ push เขาอะเขาก็จะ pull away คำว่า pull away คือเขาก็จะถอยตัวออกห่าง ยิ่งเราไปจี้เขา ยิ่งเราไปหนักขวาเท่าไหร่ เขายิ่งถอยตัวออกห่าง วิธีแก้มันเรียบง่ายมากเลย แต่พูดไปก็เหมือนจะทำง่าย แต่บางทีก็ทำยาก คือตัวเราอะค่ะ ต้องหนักแน่นอะในเมื่อ you ไม่ตอบก็ได้ I ไม่ส่งข้อความหา you ก็ได้ จากนี้ไป I จะไม่ส่งข้อความหา you แล้ว แล้วก็จะไม่มานั่งรอคอยด้วย จะไม่มี energy ของการมานั่งรอ เพราะ energy ของการมานั่งรอคอยว่าเขาจะตอบแชทตอบข้อความไหม มันก็ไม่ต่างจากพลังลบที่เราอยากจะรู้ว่าเขาทำอะไร แล้วพยายามส่งแชทไปรัวๆๆๆมันหนักค่ะ มันหนัก เอาเวลามาทำกิจกรรม ทำงานทำการหางานอดิเรกทำ ทำอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าเราไป attack กับเขา attack คือการยึดติด attack คือการเหมือนกับว่าเราเอาพลังชีวิตของเราเนี่ยไปยึดติดอยู่กับเขา attack คือการที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นความสุขของเรา ถ้าไม่มีเขาเราจะไม่มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่า attachment ดังนั้นค่ะเราต้องมาหาความสุขให้ตัวเอง มาเติมตัวเองให้มันเต็ม มาดูแลจิตใจของตัวเอง ไม่ต้องไปอยากรู้ ไม่ต้องไปอยากเห็นว่าเขาจะทำอะไร ในที่นี้เราเคารพการเป็นของเขาด้วย เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ เราต้องมาเปลี่ยนที่ตัวเรา อันนี้คือสิ่งที่เซนคิดแบบนี้ เมื่อก่อนเซนก็เคยเป็น ทำไมจะไม่เคยล่ะหนักขวา เซนยิ่งจี้ จี้หนักมาก พิมพ์ข้อความทีเป็น paragraph และเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ บางทีเนี่ยพอเราย้อนกลับไปอ่านปุ๊บเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเซนมึงทำตัวน่ารำคาญจังวะ ถ้ากูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นอะกูก็จะไม่อยากตอบมึงเหมือนกัน แต่ทันทีที่เราดึง energy ของเรากลับคืนมา เรากลับมา fulfill กับตัวเอง เอาละวางใจเขาจะไปทำอะไรเรื่องของเขา ปล่อยเขาเคารพในการตัดสินใจของเขา การที่ผู้หญิงหรือผู้ชายเขาเลือกที่จะเงียบ เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเงียบ เขาต้องมีเหตุผลบางอย่าง ไม่ต้องไปอยากรู้ ไม่ต้องไปขยี้ ไม่ต้องอยากไปจี้จุดเขา เราเนี่ยค่ะต้องกลับมาเปลี่ยนที่ตัวเอง พอสนามพลังงานเรามันดีขึ้น พอโฟกัสเรามันย้าย เราไม่ได้ไปรู้สึกอยากรู้อยากเห็นหรือรู้สึกเป็นทุกข์แล้วอะแต่กว่าจะเข้า stage นี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะ บางทีก็แบบ paranoid นอยอยู่แบบหลายวันร้องไห้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย แต่พอเราผ่านไปได้ แล้วเรายกมันออกไปได้อะเราจะ flow เราจะเบา พอพลังงานในตัวเรามันเบาปุ๊บ เชื่อไหม อยู่ดีๆอ่ะไอคนคนนั้นน่ะที่มันไม่ตอบเราเดี๋ยวเขาจะตอบกลับมา เผลอๆทำเนียนเข้ามาหาเราอีกทำเนียนเข้ามาคุยกับคุณ เผลอๆส่งข้อความเข้ามาแบบถามแบบเออเป็นไงบ้างหรือว่าแกล้งถามโน่นนี่นั่น เพราะอยากคุยกับเรา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมไง เพราะก่อนหน้านี้เราเคยไป chase เขาไง chasing chase เหมือนไล่ล่า แต่เราไม่ทำแล้ว ผู้หญิงเลอค่าจะไม่ไล่ล่าใครทั้งนั้น เมื่อรู้ตัว เมื่อมีสติ เมื่อเข้าใจ ฉันดึงตัวเองกลับคืนมา ก่อนที่เราจะเป็นผู้หญิงเลอค่า ก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้เราก็เคยไล่ล่ามาก่อน อันนี้คือพูดจริง ๆ แต่พอเราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าเออ มันจริงวะกูจะไปไล่ล่ามันทำไมวะ จะไปให้ค่า จะไปแบบเอา energy ตัวเองไปใส่เขามากมายขนาดนั้นทำไมวะ เราดึงตัวเองกลับคืนมา my power back I need my power back อะ I pull my power back to myself อะแล้วจากนั้นก็รู้สึกดีขึ้น เขาก็ทักมาค่ะ ทีนี้มันจะเข้า stage ไหนรู้ไหม พอเขาทักมาปุ๊บ โอ้โห ไอคนที่มันรออยู่เนี่ย อันเนี้ยคือหลุมพราง ก็พลาดมาแล้วเช่นกัน รอเขาส่งข้อความมา รอรอ พอเขาส่งมาปุ๊บ โอ้โห ตอบอย่างไวจ้า ตอบเสร็จแล้วยังไงคะ หนักขวาอีก มันเหมือนมัน ฉันกดดันนะ ฉันเก็บกด ฉันไม่ได้คุยกับเธอมาหลายวัน แล้วพอเธอทักมา ฉันก็เลยอยากคุยกับเธอ ปรากฏว่าอะไรคะ อีนั่นอะหายไปอีกค่ะ หายไปอีก บางทีก็เหมือนมันมาเล่นเกมอะมาเล่นแบบ mind game กับเรา เราไม่ได้อยากเล่น mind game เลยค่ะ ฉันคิดถึงเธอ ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นไง ฉันก็ถาม ฉันไม่ได้มา play game แต่พอแบบเธอกลับมาปุ๊บ ฉันก็แบบ ตึ้ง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 กลับไปอ่ะหายไปอีกแล้ว สรุปต้องยังไงคะ อย่าให้มันกลับมาง่ายจนเกินไปค่ะ ถ้าเขาทักข้อความมาก็อย่าเพิ่งรีบตอบขนาดนั้น ไม่อยากให้เรียกว่า mind game อะแต่มันคือการ mirror rate mirror mirror เข้าไป reflect กลับคืนไปเลยค่ะ ให้เขาได้เรียนรู้บ้าง เช่นกันว่าการที่เขาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวเขาอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง ทิ้งไว้ให้คุณรอนานบ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาได้รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ แล้วตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการที่เราแสดงจุดยืนชัดเจนของเราด้วย ว่าเราก็มีจุดยืนนะ เราเลอค่านะ เราไม่ได้มานั่งรอเขาแล้วนะ เราไม่ได้มานั่งให้ค่ากับเขาแล้วนะ เราไม่ได้มาให้ความสำคัญกับเขาแล้วนะ เราสำคัญที่สุด me and I and myself สำคัญที่สุด ไม่ต้องไปตอบเขาไวขนาดนั้น ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาขนาดนั้น แล้วมันจะเป็นการที่เขาก็ให้ความเคารพกับเรากลับคืนมา เขาก็จะไม่หายไปแบบนานๆอีก การสื่อสารก็สำคัญมากนะคะ ดังนั้นเนาะเติมเต็มตัวเองนะสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะฟังมาจากที่ไหน มันจะพูดอยู่เรื่องเนี้ย ซึ่งมันเป็นจิตวิทยาที่เบสิกมาก มันเป็นอะไรที่ very simple มาก แต่ว่าเราพลาดกันไง แม้แต่ตัวเซนก็ยังพลาดไง นี่แบบโหบอกว่าตัวเองพัฒนาตัวเองมาเยอะแล้ว เข้าใจเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว แต่พอไปลงหน้างานจริงๆอะ ไม่รอดก็มีเว้ย ก็ต้องกลับมานั่งพิจารณาตัวเองใหม่ ก็ต้องกลับมานั่งดูตัวเองใหม่ว่า เฮ้ย เราพลาดตรงไหน แล้วเราต้องแก้ตรงไหน เขาทักมาแล้วหูรีบตอบดีใจลั่น พอตอบกลับไปเอาแม่งทิ้งให้กูรออีก เราพลาดตรงไหน เกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะแก้มันยังไง ก็จะมานั่งถามตัวเอง คุณค่าในตัวเราสำคัญที่สุดนะคะพศพชทั้งหลาย ทุกคนที่ฟังฟังได้ทุกเพศนะคะ คลิปนี้ ดึงตัวเองกลับคืนมาค่ะ อย่าไปให้ค่าเขาขนาดนั้น โอเคนะคะ ฝากกด follow ด้วยนะ